ก็สวัสดีครับ ห่างหายไปกันหลายอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็มีรองเท้าคู่หนึ่งมาให้ชมกันนะครับ เผื่อใครกำลังหารองเท้า เอาไว้ใส่ดีๆสักคู่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้เอามาให้ชมนะครับ อันนี้เป็นรองเท้า Merrell นะครับ จาก Merrell ผมเพิ่งได้มาเมื่อวันที่ 5 เดือน 5 นะครับ แคมเปญ 5 เดือน 5 ของ Lazada นะครับ ถ้าซื้อมาในกล่องนะครับ ก็จะ เปิดออกมา ก็จะเจออันนี้เป็นใบเกี่ยวกับ ขนส่งนะครับ ก็มีกระดาษห่อรองเท้า แล้วก็อันนี้ที่ เอาไว้ยัดดันส่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นใบ PO นะครับ ผมได้มาจากร้าน Super Sport นะครับ เป็นร้านใหญ่นะ เป็นร้านเกี่ยวกับร้านนำเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เป็นร้านใหญ่ใน Shopee Lazada นะครับ เป็นร้าน ที่เชื่อถือได้นะครับ ขายแต่ของแท้นะ ก็ราคาเต็มนะครับ ราคาเต็มของเขา 3,990 นะครับ ผมได้ส่วนลด ในเดือน 5/5 นะครับ ส่วนลด 1,779.58 สตางค์นะครับ ก็ยอดสุทธิที่จ่ายไปนะครับ 2,210 บาทจุด42 สตางค์นะครับ ที่ได้มานะ ส่วนลดเกือบ 2,000 นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรอันนี้ กล่องก็จะเป็นกล่อง เป็นกล่องรีไซเคิลอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอก ไซส์ 8 นะครับ เป็นไซส์ 41.5 นะครับ ยาว 26 เซน นะครับ ปกติผมเป็นคนใส่รองเท้าเบอร์ 41 นะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาเผื่อครึ่งเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกวันที่นำเข้า 8 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ รองเท้าเพิ่งนำเข้ามาเองนะครับ รวมภาษีและราคาที่เขาขายหน้าร้านนะครับ เกือบ 4,000 นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัวรองเท้ากัน อันนี้เป็น Merrell รุ่น yokota 2 นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดานะ ไม่ได้ น่าจะไม่ได้กันน้ำหรือ พวกคอเทคอะไรคงไม่น่าใช่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องรองเท้าสักเท่าไหร่นะ ก็ Merrell ก็จะมีบอกตรงนี้นะก็เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังกลับ ข้างในเป็นตะข่ายนะครับ ระบายอากาศได้ดีลดกลิ่นอับนะครับ ก็ด้านในก็เป็นฟองน้ำนิ่มๆอย่างนี้นะครับ เป็นผ้านิ่มๆข้างในนะ ตรงนี้ก็จะมีบอก Merrell นี่น่าจะรหัสของเขานะครับ Made in China นะครับ Merrell ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแบรนด์อเมริกานะครับ ก่อตั้งมานานแล้ว ผลิตรองเท้าเดินป่านะครับ ดั้งเดิมเลยเดินป่าโดยเฉพาะนะครับ น่าจะก่อตั้งตั้งแต่รุ่นพ่อเลยนะครับ ประมาณ 40-50 ปีได้แล้ว ก็เป็นแบรนด์ที่มีความชำนาญเกี่ยวกับการทำรองเท้านะ รองเท้าเดินป่านะครับ อันนี้ก็ประเภทเป็นรองเท้า hiking นะครับ รองเท้า hiking เป็นประเภทเดินป่าปีนเขาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะจัดอยู่ในประเภทพวก light hiking นะครับ เป็นรองเท้าเดินป่าน้ำหนักเบาอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เหมือนเป็นบูท trekking อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าใส่เดินป่าได้ไหมคงได้นะครับ เดินป่าแบบเดินป่าแป๊บๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไปค้างคืนอะไรคงใช้ได้นะครับ ก็รองเท้าทำมาจากหนังกลับนะครับ พื้นตรงนี้จะมีความนิ่มนะครับ ตรงนี้แข็งๆหน่อยเป็นยางแข็งๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ก็จะมีบอกว่าน่าจะเป็นประเภทของยางหรือเปล่านะครับ ก็ตรงที่คิดว่าจะมีการหักงออะไรอย่างเงี้ย มันจะชอบหลุดบ่อยๆ ตรงนี้นะครับ เขาก็เย็บมานะครับ เย็บมาเป็นยางหุ้ม ตรงนี้ก็จะมียางหุ้มมากันเราไปเตะหินเตะอะไรเตะกิ่งไม้อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะสะท้านรองเท้าเรา ตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แม้กระทั่งด้านหลังเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีห้อยเอาไว้มัดห้อยท้ายเป้อะไรอย่างนี้นะครับ เชือกก็ผิดเป็นเชือกกลมนะครับ ตะขอตรงนี้จะไม่มีการใช้เหล็กเลยนะครับ จะเป็นการใช้ผ้าตัวเดียวนะครับ เป็นเหล็กตรงนี้เป็นโลหะตัวหนึ่ง เอาไว้เป็นรูร้อยนะครับ ก็เชือกกลม ลิ้นก็เป็นแบบลิ้นที่ไม่สามารถถอดออกมาได้ทั้งหมดเหมือนรองเท้า พวกรองเท้านันยางอะไรอย่างนี้ที่ไม่ได้ถอดออกมาที่เราคุ้นภาพเองนะครับ อันนี้จะทำมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ เนี่ยมันจะแค่นี้นะครับ ก็เป็นตะข่ายระบายอากาศนะครับ ได้มาผมใส่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่2แล้วนะครับ ที่ผมใช้ยี่ห้อนี้ ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น Merrell Moad 2 นะครับ ตัวมิดนะ ตัวข้อกลางนะครับ ตัวนี้เป็นข้อสั้น ก็ติดใจนะครับ น่าจะเป็นคู่แรกนะครับ ที่ผม ซื้อมารองเท้าประเภทรองเท้าเดินป่านะ แต่ใช้ชีวิตในเมืองนะครับ ผมซื้อตัวนั้นมา ตัวนั้นน่าจะเป็น Gore-Tex ด้วยนะครับ กันน้ำ และเป็นคอกลาง ผมใช้มาประมาณหลายปีมากนะครับ ก็ล่าสุด ก่อนสิ้นปี 66 นะครับ พื้นมันหลุดไปนะครับ ผมไม่ได้เย็บนะ มันหลุดไป ก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ผม ก็เลยหารองเท้าคู่ใหม่นะครับ ก็ เล็งๆว่า มันมีหลายยี่ห้อนะครับในตลาด อย่างพวก Asolo Salomon อะไรพวกนี้นะครับ หรือไม่แต่โคลัมเบียเองก็ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลองนะ ก็ตัดสินใจหาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ไปเห็นโปรใน Lazada นะครับ มันลดราคา ก็เลยจัดมานะครับ ก็เป็น Merrell คู่ที่2แล้วนะครับ ตัวนั้นก็เสียดาย ตัวนั้นใช้มาสภาพยับเยิน ไม่เคยใช้เดินป่าเลยสักครั้งด้วยซ้ำ ใช้แต่ในเมืองนะครับ ใส่ในเมือง ผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าเดินป่า แต่ใช้ใส่ในเมือง ใส่ไปทำงานทุกวันนะครับ ก็ ใช้มาหนักเลยนะครับ ตัวนั้นพื้นหลุดไปนะครับ กาวมันเสื่อมสภาพ ก็ไปจัดตัวนี้มาใหม่ ก็เป็น Merrell อีกเหมือนเดิม ว่าจะลองเปิดใจหายี่ห้ออื่นดูนะครับ ก็อยากได้รองเท้าที่แบบ ไม่ใช่เดินป่าจ๋าๆ เป็นรองเท้าที่เอาไว้ใส่ในเมืองไปทำงานนะครับ ไม่เอาที่แบบรองเท้าเดินป่าจ๋าๆ แล้วก็ไม่เอาแบบทรง tactical เกินไปนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะนะครับ เอาไว้ใส่ไปทำงานใส่อะไรได้นะครับ ก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักข้างละน่าจะประมาณ 410 กรัม หรือ 420 กรัมโดยประมาณนะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ 800 กรัม 800 กว่ากรัม ไม่ถึงโลนะครับ ตัวคู่หนึ่งไม่ถึงโล ก็เป็นรองเท้าใส่สบายนะครับ Merrell ที่ผมเคยใส่มานะครับ ตอนแรกที่เคย ก่อนจะซื้อ คู่แรกเลยนะครับ Merrell ดูทรงแล้วเป็นทรงรองเท้าแบบเรียวนะครับ ผมเป็นคนเท้าแบนนะครับ เท้าบานนะ ผมคิดว่าผมใส่ไม่ได้ด้วยนะ ตัวโมอัตทู แต่ปรากฏว่าใส่แล้ว Merrell เหมาะกับการคนเท้าบานมากนะครับ นี่จะสังเกตเวลาเราใส่ปุ๊บ นิ้วก้อยจะอยู่ตรงนี้ ถ้ารองเท้าที่ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือรองเท้า แบบเรียวๆสำหรับคนเท้าแบนมันไม่เหมาะ นิ้วก้อยมันจะ ไปเบียดนิ้วนางนะครับ ทำให้เราเจ็บนิ้วเวลาเดินเดินไม่สะดวกนะครับ ก็ตัวนี้ ก็เหมือนกันครับ ใส่ดีมาก ไม่เจ็บไม่อะไรเลยนะครับ เวลาจะใส่มันจะติดตรงนี้หน่อยนึง แต่พอมันจะเบียดมันจะแคบนะครับ ตรงนี้ พอเวลาใส่ไปแล้วพรุบโล่งไปเลยนะครับ ข้างในเหมือน ไม่มีอะไรมาเบียดนิ้วเราเลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมซื้อมาเผื่อไซส์หน่อยนึงนะครับ นิ้วเท้าจะอยู่ประมาณนี้ ไม่ถึงกับสุดนะครับ ไม่อยู่ประมาณนี้ ผมเผื่อไซส์มา ครึ่งเซนครึ่งเบอร์นะครับ ก็อันนี้เป็น yokota 2 นะครับ ก็ก่อนที่จะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ใส่ทุกวัน ก็ก่อนจะได้ตัวนี้ เนื่องจากรองเท้าตัวเก่ามันพังไปตั้งแต่ ก่อนสิ้นปีเลยนะครับ ก็ไป ได้ชั่วคราว ไปได้ตัวนี้มาชั่วคราวนะครับ อันนี้ก็เป็น บาจินะครับ เป็นรองเท้า เป็น รองเท้าบาจินะครับ ที่เราคุ้นๆกันนะครับ อันนี้เป็นทรงออกทรง รองเท้าเดินป่าเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะสังเกตได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 600-700 บาทเอง ผมได้มา เอาไว้ใส่ชั่วคราวนะครับ ก่อนที่จะซื้อตัวนี้มา ก็พื้นนิ่มนะครับ จะสังเกตว่าพื้นนิ่มให้ตัวได้เยอะนะครับ เนี่ยนิ่มมาก ไม่เหมือนรองเท้าที่เป็นแบบรองเท้าเดินป่านะครับ พื้นมันจะแข็งเป็นยางแข็งๆนะครับ ด้านนอกเอาเป็นยางแข็งแต่ข้างในจะนิ่มนะครับ อันนี้นิ่มหมดเลย ทั้งในทั้งนอกเลยนิ่มหมดเลย ดอกยางก็เยอะดีนะครับ ใส่ในเมืองก็โอเคนะครับ อันนี้เนื่องจากเป็นราคาที่ไม่เป็นราคาไม่แพงมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตะขอเหล็กนะครับ เชือกก็เป็นเชือกกลมเหมือนกัน แต่นี่จะสังเกตได้ว่า ลิ้นรองเท้าจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เปิดได้สุด เวลาถอดเชือกออกมาเปิดได้สุด แต่อันนี้เปิดสุดไม่ได้นะครับ มันกันสิ่งสกปรกละอองอะไรเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะไม่ได้กันน้ำนะ ถ้ากันน้ำหรืออะไรเขาจะมีบอก เป็นป้ายเล็กๆนะครับ ว่าเป็น Gore-Tex หรืออะไรสักอย่าง หรือว่า waterproof อะไรสักอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้ใช้ได้นะครับ ใช้ใส่ทั่วไป ใช้ทดแทนได้ เวลาตัวนี้ซักหรือว่ามีปัญหาที่ต้องส่งซ่อม ต้องส่งเย็บอะไร ก็ใช้ตัวนี้ ก็ใช้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ตัวนี้ โคลนเลอะเลยนะครับ ก็เป็นรองเท้าใช้ในเมืองนะครับ ไม่ได้ใส่เดินป่าอะไร ไม่เคย ผมทำงาน ในเมืองนะครับ มีโอกาสน้อยมากที่จะได้เดินป่านะครับ ก็เลยเลือกรองเท้าที่แบบประเภท light hiking เนาะ จะไปใส่รองเท้าลำลอง ผมว่า ผมไม่ค่อยชอบรองเท้าทรงแบบใส่รองเท้าแบบวิ่งอะไรอย่างงี้ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ก็เลือกซื้อรองเท้าที่ประเภท hiking แต่ใส่ในเมืองนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยึด มีความหนึบพอสมควรนะครับ ก็ ประมาณนี้เอามาให้เพื่อนๆชมเดี๋ยวดูซับข้างใน นี่ อันนี้แผ่นบางๆเอง ทำรูปทรงโค้งรับกับเท้าเรานะครับ ข้างในก็มีการเย็บ ขอดูอันนี้หน่อย อันนี้เหมือนเป็นโฟมเลย เป็นโฟมนะครับ เนื้อผ้าตรงนี้ก็ต่างกันนะครับ อันนี้โฟมแข็งๆอันนี้โฟมนิ่มๆนิ่มมากนะครับ ก็ ใช้ดีนะครับ Merrell ก็ ค่อนข้างประทับใจนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ที่2แล้วที่เคยได้ ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับสำหรับรองเท้าเดินป่านะ อันนี้2ผมได้มาถ้าราคาเต็มอยู่เกือบ 4,000 นะก็เป็นราคา ปกตินะครับสำหรับรองเท้าเดินป่านะ เนื่องจากราคามันค่อนข้างสูงนะครับหลายๆแบรนด์นะราคาค่อนข้างสูง Merrell ก็เป็นแบรนด์ที่ไม่แพงมาก แล้วก็คุณภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็ประทับใจเคยใช้ Merrell ตัว Moab 2 มาก่อนหน้านี้นะครับก็เลยไปจัดตัวน่าจะเป็นตัวใหม่ของเขานะครับไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นออกมาใหม่หรือเปล่า เป็นตัว yokota 2 นะครับ ก็ มันดูไม่เหมือนรองเท้าเดินป่าจ๋าๆนะครับ สำหรับเอาไว้ใส่ในเมืองใส่ไปทำงานได้นะครับน้ำหนัก ไม่ถึงโล เบาๆนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานมาก ว่าจะส่งไปเย็บนะครับ ส่งไปเย็บพื้นนะเนื่องจากมีประสบการณ์เกี่ยวกับตัวเก่านะครับผมใช้มาโอ้หลายปีมากนะครับตัวนั้น แต่ตัวนี้เป็นพื้นอย่างนี้นะไม่รู้มันจะเย็บได้หรือเปล่านะครับ ยิ่งถ้าเย็บเข้าไปอีกนะครับโอ้จะยิ่งทนคงทนเข้าไปอีกนะครับใช้ได้หลายปีเลย ผมว่าใช้ได้4 ปีนี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วนะครับผมได้มา 2,000 นิดๆถ้า ใช้ ครบ4 ปีเนี่ยก็ตกปีละ500กว่าบาทเอง500นิดๆเองก็ คุ้มมากนะครับ ใช้ได้นาน ตัวนี้นะครับตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวธรรมดาที่ระบายอากาศได้ดีลดกลิ่นอับอะไรของเขานะสเปคผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งสเปคไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะ มันมีหลายรุ่นมากนะครับที่หน้าตาคล้ายๆนี้ มันมีตัวที่เป็น Gore-Tex Waterproof อะไรสักอย่างเทคโนโลยีอะไรของสำหรับเดินป่านะ ผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านเขาไว้ด้วยนะ ร้าน อะไรร้านซุปเปอร์สปอร์ตนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ก็เชื่อถือได้นะครับร้านนี้ขายแต่ของแท้ ขายแต่รองเท้าดีๆนะครับ ก็ มาให้เพื่อนๆชมนะครับสำหรับที่ใครกำลัง หารองเท้าไม่จำเป็นต้องเดินป่านะครับ ถ้าอันนี้เอาไว้เดินป่าก็ ผมว่าเดินป่าที่ไม่ได้แบบ ค้างคืนอะไรก็ได้นะครับเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ ที่จะหารองเท้าดีๆนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไว้เดินป่าอย่างเดียวนะครับเอาไว้ใช้ในเมืองใช้อะไรได้นะครับเนื่องจากรูปทรงมันไม่ใช่รองเท้าเดินป่าจ๋าซะทีเดียวนะครับมันเอาไว้ใส่ในเมืองใส่อะไรได้นะครับดู เขาเรียกอะไรไม่ดูเหมือนบูทเกินไป แล้วก็คอสั้นนะครับผมเคยมี ตัวโมอัดทูตัวนั้นเป็นคอกลางนะครับ ถ้าสำหรับใช้ในเมืองผมต้องใช้ถอดใช้สวมบ่อยๆนะครับผมไม่ค่อยสะดวกเลย แต่ก็ใช้มาหลายปีนะครับ ก็เลยรอบนี้ก็เลยเลือกเป็นตัวข้อสั้นนะครับ ใช้สวมง่ายถอดง่ายนะครับ แล้วก็ข้อเสียที่ผมเจอนะครับตั้งแต่ ตัวโมอัดทูแล้วนะครับที่เจอนะไม่รู้ว่ารองเท้าเดินป่ามันเป็นอย่างนี้ทุกคู่เลยหรือเปล่านะครับ เชือกมันชอบหลุดนะครับสมมุตินะ สมมติเรา รัดสายปกตินะ ถ้าเราปกติเราก็จะ รัดเชือกรองเท้าประมาณนี้นะครับ ผมก็รัดประมาณนี้แหละอันนี้ใส่มาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เชือกอยู่แบบนี้แหละ อาจจะดึงแน่นกว่านี้หรือเปล่า ผมก็ใส่ไปใส่ไปนะครับแป๊บๆเชือกมันก็หลุดนะครับเนื่องจากเชือกมันเป็นเชือกกลมนะเชือกแข็งๆชอบหลุดบ่อยมาก ผมก็ต้องก้มมารัดเชือกรองเท้าอยู่บ่อยๆนะครับก็มีวิธีแก้ก็คือผมก็จะ รัดเชือกรองเท้าไปทบหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้รัดไป2ทบนะครับ มัดไป2ทบอย่างนี้ นี่มันก็จะแน่นนะครับ ก็รัด2ทบแต่เวลา2ทบมัน จะถอดมันจะอะไร ยากกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ก็นั่นแหละมันเป็นปัญหาไหมไม่น่าเป็นปัญหาครับแต่มันแค่เชือกชอบหลุดอยู่บ่อยๆนะครับ สำหรับผมนะไม่รู้สำหรับ ยี่ห้ออื่นเป็นหรือเปล่าแต่ยี่ห้อ Merrell ผมเคยใช้มาอันนี้คู่ที่2มันเป็นอย่างนี้นะครับเชือกมัน ชอบหลุดนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นนะตัวนี้ไม่ค่อยหลุดเนื่องจากตัวนี้ เชือกมันนิ่มๆนะครับเป็นเชือกกลมเหมือนกันแต่เชือกนิ่มๆนะ อันนี้เป็นเชือกแข็งๆนะครับ ชอบหลุด ก็ ใช้การมัด2ทบเอานะครับ ก็เพื่อนๆลองไปดูนะเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรไว้เพื่อนๆลองไปดูมีหลายรุ่นมาก Merrell นะครับ ตามไม่ทันเลยนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะทนนะครับรองเท้าเดินป่ามันทนอยู่แล้ว ใช้ในเมืองโอ้โหไม่ต้องเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ใช้ เดินป่าสมบุกสมบันขนาดนั้นนะครับใช้ในเมืองก็ใช้ไปทำงานอะไรปกตินะครับ ค่อนข้างทนนะครับ แล้วก็ใส่สบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เอามาให้เพื่อนๆชม รองเท้า Merrell Yokota 2 นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ